มาดูนี่ค่ะ มาดูนี่สิคะต้นพริกนะคะ ที่เราเคยได้ใช้สูตร บำรุงต้นพริกและไล่แมลงนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาดกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เม็ดพริกนะคะ กำลังเริ่มออกเม็ดนะคะ แล้วก็เขาติดดอกเยอะมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีเคล็ดลับในการดูแลพืชผักสวนครัวมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจะไปรับชมเนี่ยต้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่อง Mama Peang Lan View ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าค่ะ วิธีง่ายๆในการดูแลพืชผักสวนครัวนะคะ ที่เราจะมาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้เนี่ย ก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช้เพียงแค่2สิ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นกาแฟนะคะ จะใช้เป็นกากกาแฟหรือว่ากาแฟซองก็ได้ค่ะ และนี่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ใช้ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ 2อย่างนี้เองจะทำให้พืชผักสวนครัวของเราเนี่ย ดกงดงามยังไงนะคะ เราต้องไปดูกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีกาแฟซองหรือว่ากากกาแฟค่ะ เราจะใช้เพียงแค่ครึ่งซองนะคะ และเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ จะใช้เพียงแค่2ฝาค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ ประมาณ1ลิตรค่ะ เราจะใช้ประมาณครึ่งซองนะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ครึ่งซองและ เครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาค่ะ ในกาแฟนะคะก็จะมีคาเฟอีนนะคะ เป็นมีฤทธิ์เนี่ยไล่กำจัดแมลงค่ะ แล้วก็กลิ่นกับรสขมของกาแฟนะคะ ก็จะช่วยไล่แมลงค่ะ ไม่ให้มารบกวนต้นพืชผักของเรานะคะ ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามีวิตามินนะคะ B1 B2 B จนถึง B12 เลยนะคะ แล้วก็ จะเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชนะคะ เพิ่มสารอาหารในดิน เพิ่มไนโตรเจนนะคะ เพิ่ม โปรตีนในการบำรุงนะคะ นี่เครื่องดื่มชูกำลัง นี่ค่ะ พอเราผสมแล้วเนี่ยเราก็ คนให้เข้ากันนะคะ ก็คนให้ละลายเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ นำมาใส่ใน บัวรดน้ำค่ะ แล้วก็ นำไปใช้นะคะราดรดพืชผักสวนครัวของเราได้เลยค่ะ นี่นะคะก็คือต้นพริกที่เราได้ปลูกไว้นะคะตรงสวนของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าเขาไม่ค่อยงามเลยค่ะ เราจึงจะนำสูตรนี้นะคะ มาบำรุง เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเราเคยได้ใช้กับต้นพริกหน้าบ้านแล้วเนี่ยเขาก็ได้ผลดีมากค่ะ ต้นพริกดก งดงามงอกงาม แล้วก็ไล่แมลงด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการสางต้นพริกก่อนค่ะ โดยการเด็ดใบที่เสียทิ้งนะคะ และ ทำความสะอาดรอบๆโคนต้นเขานะคะ ใต้ต้นเนี่ยสางออก สางหญ้าสางอะไรออกให้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาที่ไม่สวยแล้วก็เด็ดทิ้งเช่นกันค่ะ เราจะเห็นว่ามันมีใบที่เป็นรูรอยไหม้นะคะ ใบไหม้โดนหนอนกัดกิน มันเด็ดทิ้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ พรวนดินให้กับเขานะคะ เราก็ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ถ้าเราแบบว่าเด็ด ใบเด็ดก้านที่เสียทิ้งนะคะ ใบที่ เป็นรอยเป็นรูนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายค่ะ เพราะว่า เมื่อเราเด็ดทิ้งแล้วเราบำรุงสารอาหารนะคะ ก็เหมือนเราเพิ่มปุ๋ยให้เขาไปแตกกอแตกหน่อ แตกลูกแตกกิ่งแตกก้านใหม่ค่ะ นี่นะคะสางต้นพริกเรียบร้อยเด็ดใบทิ้งแล้วเนี่ยเราทำการพรวนดินค่ะ พรวนดินรอบๆโคนต้นนะคะ นี่ค่ะมาพรวนดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ สูตร กาแฟผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังของเรามาราดรดนะคะ โดยราดรดที่ กกนะคะ แล้วก็ที่โคนต้นที่หน้าดินให้ชุ่มเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นการเพิ่มสารอาหารให้กับพืชนะคะบำรุง นะคะ ต้นพริกของเราก็จะออกดอกดกนะคะ ดกงอกงามดีมากค่ะ แล้วก็ยังจะช่วยไล่แมลงนะคะ ไม่ให้มากวนใจด้วยค่ะ มาดูนี่ค่ะ มาดูนี่สิคะต้นพริกนะคะ ที่เราเคยได้ใช้สูตร บำรุงต้นพริกและไล่แมลงนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาดกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เม็ดพริกนะคะ กำลังเริ่มออกเม็ดนะคะ แล้วก็เขาติดดอกเยอะมากๆเลยทางด้านนี้นะคะ
มาดูค่ะ
นี่ก็คือต้นพริกที่เราได้ใช้สูตรบำรุงและกำจัดแมลงนะคะ ที่เราได้ใช้ไปเนี่ยเรานำมาใช้กับต้นพริกทางด้านนี้หมดเลยนะคะ และเห็นผลจริงมากค่ะ ดูสิคะเขาออกดอกออกผลติดดอกกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็งอกงามมากค่ะ งามดีมากดูใบค่ะ แทบจะไม่เป็นรูไม่มีรอยใบเน่าใบเสียใบช้ำนะคะ ใบไหม้ก็ไม่มีค่ะ ใบไม่เป็นรูเลยนะคะ ก็เห็นผลจริงค่ะ จากการทดลองใช้ของเรานะคะ เราเลยนำมาทำให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะคะ กับสูตรบำรุงพืชผักสวนครัวแล้วก็ไล่แมลงค่ะ สูตรนี้เห็นผลจริง แล้วก็เห็นผลดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ ก็ใช้เพียงแค่อาทิตย์ละ2ครั้งค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย